ช่างดูปั๊ม power หน่อยผมอะไรผมมันหนัก test ได้ไหมช่าง
ได้ครับ
ช่างมีอะไรชอบไหม
มีครับ มีอะไรซ่อมอยู่ครับ
ของเก่าก็มีใช่ป่ะ
มีครับ
มีเยอะไหม
มีเยอะอยู่ครับ
เดี๋ยวผมยังให้ช่าง test ลูกนี้ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวไปดูของช่างก่อนก็ได้ว่ามีกี่อันไป
ครับบอกว่าปังไปดูกันครับ
ของเก่ามีอยู่นะ ไปดูอะไรกันเลยทุกคน ไหนของช่างอ่ะ
นี่ครับเนี่ยแหละ ของผมเนี่ย
ของเจ โอ แปด ซี เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าดูเอาได้เลยครับ
ช่างไปแนะนำหน่อยดิ ตัวนี้ใช้ได้ไหมช่าง
ใช้ได้ครับตัวนั้น
โอ้ตัวนี้ใช้ได้เนาะ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณหกพันกว่าบาทได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ อันนี้โอ้โหปั๊ม power เยอะเลยทุกคนเลย ช่างเขาแนะนำอันนี้ปั๊มลมอะไรวะเนี่ย หก ยู แซด อ๋อ จี โอ แปด ซี ปั๊มสายอ๋ออันนี้ห้าสี่ห้าสี่ ยู ดี โอเค ช่างไป test ตัวนู้นให้ผมก่อนแล้วถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมจะดูลูกของช่างว่ามันแตกต่างกันยังไงที่มันใช้ได้ปะ
มาครับไป test กันเลยครับ
ครับ test ให้ผมดูหน่อยครับของผมมันใช้ได้ไหม
นะครับเราต้องหยอดน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ
โอเคหยอดเข้าไป เต็มแล้วยัง
เราจะ test ให้ดูครับว่าถ้ามันใช้ได้มันจะแน่นครับ
มันจะแน่นใช่ไหม
ครับผมถ้ามันใช้ไม่ได้มันก็มันจะหลวมนะ
โอเคหันหันมาให้ เอฟซี
อ่า
ดูหน่อย
ให้ดูหน่อยนะครับเนี่ย
ระวังมันโดนกล้องแล้วนะมันพุ่งใส่กล้องนะทุกคน
เราต้องเอามืออัดรูไว้ก่อนครับ
เอาตรงนี้ได้ไหม ปิดรูไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อ่าหมุนดิ
ถ้าใช้ได้มันจะแน่นนะถ้ามันใช้ไม่ได้มันจะหมุนอย่างนี้ครับเนี่ย
มันมีมี
เพื่อนๆทุกคนครับ
โอ้ไม่น่าเลยของผมมันแข็งเนาะ
ถ้าเราจะอัด
ไปเอาของช่างมา test ให้ดูหน่อยดิมันแน่นขนาดไหน
ได้ครับ
ลอง test ดูนะทุกคน ถ้าใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้จะหมุนลอยอย่างนี้ทุกคนเนี่ย เนี่ย โอ้นี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมช่างแบบเนี้ย
ไม่ได้ครับ
โอ้ไหนของดูลูกของช่างมาดูดิ
ดูลุงผมใช้ได้จะแน่นเลยครับเนี่ย กรอกน้ำมันเข้าไป
ผม test ดูผมอยากรู้
อ่าเทสเอาเลยครับ
ผมต้องสัมผัสด้วยตัวตัวมือผมเองใช่ไหม
ครับผม
โอเค โอ้ทุกคนแน่นนะครับนี่
ทำมันจะแน่นจะตึงเลยนะ
เวลาเราปล่อยมันจะตีกลับนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับปึ๊ดเลยเนี่ยครับ ตีกลับเลยครับแน่นเลยตีกลับปล่อยเลยตีกลับแบบนี้เลยเนี่ย นี่ใช้ได้นะของช่างของผมมันใช้ไม่ได้ละ ลูกนี้ใช้ได้นะ แน่นมากเลยเนี่ยปล่อยแล้วมันตีกลับนี่ใช้ได้ แบบนั้นใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมซื้อลูกนี้นะช่าง
ครับผม
โอเคครับ